แล้วแต่เพิ่นจะให้ดู แล้วแต่พระธรรมเพิ่น เพิ่นเพิ่นจะจัดสรรเอง มานะแม่ลมนะแม่เบอร์สามนะแม่ ลมมาลมมา คนที่ทำลมก็ไม่รู้ไปไหนแล้วทำลมทำฝุ่นแล้วหายไปเลย โอ้ย <laughs> มาแล้วค่ะวันนี้มาแล้วที่ศาลาน้อยนะคะสวนยางค่ะเราพบกันเช่นเคยนะคะสาธุค่ะ ก็อันเก่านั่นละมาให้กำลังใจ แม่ก็ให้กำลังใจทุกวัน แล้วก็มาเชิญชวน ญาติของเราจิตดวงใหม่ที่อยากปฏิบัติ ก็ทำเลยนะคะถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง อ่าจิตดวงใดที่ว่าไม่ได้ไปวัด ไม่มีโอกาสไปวัด ก็อย่าน้อยใจทำที่บ้านก็ได้ ทำที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปค่ะนะคะถ้าเรามีโอกาสไปก็ไปนะ แม่ชีบ่ได้บอกว่าไม่ให้ไปวัดไปค่ะถ้าจิตดวงใดมีโอกาสก็ไป แต่ถ้าจิตดวงใดไม่มีโอกาสน้อยอกน้อยใจว่าโอ้ยฉันนะไม่มีวาสนาไม่ได้ไปวัดไม่ต้องน้อยใจ อ่าปฏิบัติเลยแปรงฟันพุทโธพุทโธเคี้ยวข้าวอยู่ระลึกรู้พุทโธพุทโธได้บุญแล้วทำกรรมฐานแล้ว ค่ะวัดอยู่ที่นี่อยู่ที่วัดจิตปัจจัยนี้นะคะนี่แหละค่ะ ทำไปเถอะค่ะทำไปวันละเล็กละน้อยเดี๋ยวมีกำลังมากขึ้นอยู่บ้านไม่ได้แล้วค่ะอ่าจิตนี้เข้าถึงพระโสดาบันอยู่บ้านไม่ได้ละอยากไปวัดอยากไปบวชละนะเราทำไปเรื่อยๆก่อน อ่าบางดวงจิตก็บอกยังไม่มีศีลนะคะแม่ปฏิบัติได้ไหมยังไม่มีศีลก็ได้ก็พุทโธพุทโธสติกับมารู้สึกตัวมีศีลแล้วศีลสมาธิปัญญามาแล้วนะคะศีลสมาธิปัญญามาแล้วค่ะสติสมาธิปัญญามาแล้วค่ะมีสติก็มีศีลแล้วค่ะกลับมาพุทโธพุทโธมีศีลแล้วนะคะศีลข้างในด้วยศีลในจิตดวงนี้ อ่าศีลเป็นธรรมชาติศีลเป็นธรรมดาเลยนะพุทโธพุทโธทีไรศีลมาแล้วอ่าสติมาสมาธิมาปัญญาเกิดนี่แหละค่ะ อ่าเดียวกันนะคะ ถ้าคนมีสติจะเอาอะไรไปสร้างบาปสร้างกรรมจะเอาอะไรไปตำหนิคนนั้นคนนี้ก็พุทโธพุทโธดับแล้วพุทโธพุทโธวางแล้วนี่แหละค่ะอ่าบางดวงจิตคนบอกว่าแม่ อันทำไมเขาต้องบอกว่าฆ่าตัวรู้จะฆ่าได้ยังไงไม่ได้ฆ่า ความหมายคำพูด อันที่จริงก็วางนั่นแหละนะวางตัวรู้นั้นทิ้งตัวรู้ดับตัวรู้อันเดียวกันวางตัวรู้ไว้ทิ้งตัวรู้ฆ่าตัวรู้ดับตัวรู้อันเดียวกันคำเดียวกัน คือกลับมารู้สึกตัวมันดับไอ้รู้มากนี่ดับ อ่าพุทโธพุทโธไอ้นี่ดับไอ้รู้มากไอ้จิตตสังขารปรุงแต่งนี่ดับนั่นละแต่เขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เข้าใจว่าอ้าแม่ทำไมได้ฆ่าตัวรู้ได้ยังไงไม่ได้ฆ่าหรอกความหมายพูดเฉยๆแค่เรากลับมารู้สึกตัวมันดับแล้วมันหนีไปแล้วนะ นั่นคือคำพูดแต่ก็แล้วแต่คนไหนจะพูดและเข้าใจนะ อันที่จริงกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธไอ้นี่ดับลงไอ้รู้มากนี่ดับลงไอ้ตัวรู้นี่ไอ้รู้มากนี่ อ่าอ่าตัวนี้ตัวกลับมารู้สึกตัวนี้คือตัววิชาอ่าอันนี้แม่พูดนะตัววิชาตัวอวิชชาคือตัวรู้มากนี่มันไม่ให้ใครรู้มันปิดความจริงไว้ นะแล้วกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธนะกำจัดไอ้รู้มากนี่ไป นี่พูดได้หลายแบบกำจัดฆ่าดับวาง อ่านี่อันเดียวกัน นะคะ ก็เหมือนกับกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธวางอ่ะพุทโธพุทโธพุทโธวางนี่แหละค่ะวางความคิดนั้นวางอัตโนมัตินะเราวางไม่ได้นะคะ ต้องมีปัญญาและมีสติคือเอาสติเท่านั้นที่มันจะวางได้ เอาสติกลับมารู้สึกตัวมันก็วางละ นะคะนี่แหละค่ะ ง่ายมาก แต่นั่นคือแล้วแต่ท่านไหนจะว่าวางดับอ่าทิ้งฆ่านะ อ่าก็ได้ยินอยู่นะว่าฆ่าตัวรู้ฆ่าตัวรู้แต่แม่เข้าใจนะคะว่าฆ่าตัวรู้คืออะไร ก็กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธไอ้รู้มากนี่ก็ดับลงนะกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธไอ้รู้มากนี่ก็ดับลงดับลงไปทีละน้อยละน้อยมีกำลังมากขึ้นมีสติมากขึ้นสมาธิมากขึ้นปัญญาเกิดขึ้นก็จะเห็นอ่า เห็นความเป็นจริง ที่เราทำไมต้องดับไอ้รู้มากนี้ถ้าไม่ดับมันปิดไว้ มันไม่ให้เห็นความเป็นจริง ถ้าดับไอ้รู้มากนี้บ่อยๆเข้ามีกำลังสติมากขึ้นสมาธิมากขึ้นก็จะเห็นความเป็นจริงทำไมถึงจะเห็นความเป็นจริงมันจิตสงบ กลับมารู้สึกตัวบ่อยๆกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆมันคิดไม่ค่อยได้มันปรุงแต่งไม่ค่อยได้มันมันสงบ พอมันสงบ ก็เห็นความเป็นจริง เห็นว่าโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เราทุกข์ทุกวันเพราะมันนี่เองเพราะเราหลงไปนี่เองเราก็จะได้เห็นความเป็นจริงนั้น ถ้าเราบ่ทำเราบ่กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธแล้วสติมาสมาธิมาปัญญาเกิดจะเห็นได้อย่างไร เราต้องสร้างอันนี้ถึงจะเห็นมันเห็นความเป็นจริงนั้นนี่แหละค่ะ ทำไมต้องดับไอ้รู้มากนี่ถ้าไม่ดับมันก็บ่รู้บ่เห็นความเป็นจริงเพราะมันปิด เพราะมันมีแต่ปรุงแต่งไปข้างนอกจะเห็นอะไรข้างในนี่แหละเราต้องกลับมาข้างในนี้นะคะถึงจะเห็นมัวแต่ไปข้างนอกก็เห็นแต่ข้างนอกท่องเที่ยวไปข้างนอก เราต้องกลับมากลับมามันก็หยุดแล้วก็มีสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้น แค่นั้นเองที่ปฏิบัติธรรมเราต้องการกำลังกำลังสติกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆพุทโธพุทโธไอ้นี่ดับลงเป็นสมาธิกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธไอ้นี่ดับลงเป็นสมาธิเราต้องการสมาธิเพราะสมาธิคืออะไรความสงบ อ่าพอสงบภายในแล้วมันบ่ได้ค่อยปรุงแต่งข้างนอกแล้วก็เห็นความเป็นจริงนั้น ว่าทุกข์เพราะมันนี่เอง
คน คนเหนือดวง
ค่ะ
ต้องอาศัยตัวรู้ รู้แล้ววางใช่ไหมครับแม่
ค่ะมันไม่ได้อาศัยค่ะเขาเป็นเองอัตโนมัติ ไอ้ไอ้รู้มากนี่นะไอ้ความคิดนี่แหละ เขาเป็นเองติดมาตั้งแต่เกิดติดมาหลายภพหลายชาติเขาเป็นธรรมชาติของเขา ที่ได้เวียนว่ายแต่เกิดเพราะมีมันนี่แหละมีเขานี่แหละไอ้รู้มากนี่แหละ ถ้าไม่มีไอ้รู้มากนี่ก็บ่ได้เกิดเพราะว่าดับรู้หมดแล้ว นะที่ได้เกิดเวียนว่ายแต่เกิดที่ทุกข์ก็เพราะมันนี่แหละไอ้รู้มากนะจิตตสังขารปรุงแต่งนี่แหละนะไอ้ออกทางหูทางตาจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ไอ้รู้มากนี่แหละ ทำยังไงถึงใจมันรู้น้อยลงดับลงดับลงกลับมารู้สึกตัวไม่ต้องวางไม่ต้องอะไรแล้วแค่กลับมารู้สึกตัวมันวาง อยู่ดีๆจะวางได้อย่างไร ถ้าพระพุทธเจ้าของเราชี้ไว้แล้วอ่าเหตุแห่งเกิดอาแห่งแห่งทุกข์คือการเกิดนะเหตุแห่งทุกข์คือการเกิดเกิดความคิดนี่แหละไอ้จิตสังขารนี่มันเกิดอ่ะแล้วก็ชี้วิธีดับทุกข์ด้วยอ่าวิธีดับทุกข์ท่านก็ค้นพบแล้วอะไรสติ สติจะทำยังไงกลับมาที่ลมอานาปานสติ กลับมาที่ลมบ่อยๆพุทโธพุทโธก็ได้อ่าหรือพุทโธพุทโธมันก็ดับ อ่าเพื่อจะให้มันหยุดลง หยุดลงมากขึ้นมากขึ้นก็มีกำลังของสมาธิจิตสงบก็จะเห็นความเป็นจริงนั้น นะก็เหตุนี่แหละ นี่แหละถึงให้ทำกรรมฐานด้วยกลับมารู้สึกตัวหรือว่ากลับมาที่ลมเอาสติกลับมาตั้งที่ฐานกายนี้มันก็ปรุงไปไม่ได้นั่นคือวางแล้วกลับมาที่ลมวางแล้วกลับมาที่ลมวางแล้วนะอยู่ดีๆคิดวางเอาก็ไม่ได้ล่ะโอ้ยฉันวางความคิดก่อนจะวางยังไงสติตัวเดียวเท่านั้น ที่จะกำจัดมันได้ที่วางมันได้เอาสติกลับมาที่ลมมันวางละอ่าเป็นคณะคณะนะคะอ่าเอาสติกลับมาที่ลมมันวางละเอาสติกลับมาที่ลมมันวางละอยู่ดีๆมันก็วางไม่ได้ เห็นว่ามันคิดอุ้ยวางเอาเขาว่าไม่คิดแล้วแต่ข้างในมันฝังแล้วนะถ้าเรากลับมาที่ลมมันดับไปเลยกลับมาที่ลมดับกลับมาที่ลมดับนี่แหละค่ะ แค่นั้นเองไม่ต้องไปหาอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องไปหาแก้ไขอะไร มัวแต่ไปคิดโอ้เราต้องวางอย่างนั้นเราต้องดับอย่างนี้เราต้องเอาอันนี้มาใส่ ไปไม่ถึงดวงดาว มันลอก
ท่านหนึ่ง ดีครับแม่ชีแดง
อืม
วันนี้ผมจะไปปฏิบัติที่วัดพิษ โสกาโสภาราม
ค่ะ
จังหวัดอุบล
ค่ะ
เดี๋ยวเอาบุญมาฝากครับแม่ชีและพระอาจารย์
ค่ะ สาธุค่ะดีแล้วล่ะค่ะนะคะ สาธุด้วยนะคะ
วัดหลวงพ่อวัด
ก็ก็ทำมันเก่านี่แหละค่ะ
หลวงวัดหลวงพ่อใหญ่
ค่ะวัดหลวงพ่อใหญ่แม่ชีก็เคยฟังธรรมท่าน
ท่านใจรอ
ฟังหมดแล้วค่ะแม่ชีฟังหมดแล้วล่ะ ก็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 ศรัทธาก็ฟังอยู่
แต่แม่ชีพุทโธอย่างเดียว
ก็มันง่ายดี เห็นว่าง่ายดีก็แล้วแต่จริตนะคะเพราะว่าแต่ละดวงจิตจริตจะแตกต่างกันนะบางดวงจิตก็มรณานุสติก็ได้บางดวงจิตก็ดูกายก็ได้ก็แม่ครูบาอาจารย์ของเราก็เห็นว่า มากมายกรรมฐานนั้น ด้วยอุบายแต่ละจริต แล้วแต่ดวงจิตดวงใดจะถูก สัมมาลหังก็ได้ พุทโธพุทโธก็ได้ กลับมาที่ลมก็ได้ มรณานุสติก็ได้ ดูกายก็ได้ แล้วแต่จิตดวงนั้นจะเอา แต่แม่ชีเห็นว่าพุทโธก็ง่ายดี ถ้าจริตดวงใดถูกกับจริตนี้ก็เอา แปรงฟันอยู่พุทโธพุทโธก็ง่าย ล้างหน้าอยู่พุทโธพุทโธก็ปฏิบัติแล้ว นี่แหละค่ะ ปฏิบัติที่บ้านก็ได้ ถ้าเราไม่มีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็ไปวัดก็ได้ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก ได้ทุกที่
อยู่ที่
ปฏิบัติได้ไม่จำกัดการ
อยู่ที่ลมนี่เองแหละ
ค่ะ อยู่ที่ลมหายใจนี่แหละค่ะ ถ้าจิตดวงใดยังมีงานทำ ยังต้องเลี้ยงชีพ ยังดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัว ก็ถ้าอยากปฏิบัติก็ปฏิบัติเลย ถ้าจิตดวงใดสบายละ อ่า อยากไปไหนก็ไปได้แล้ว อันนั้นก็ดีค่ะ นะ ปฏิบัติที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อ่า การปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติจิตนั่นละ รักษาจิตนั่นแหละคือปฏิบัติธรรม ธรรมะก็ชีวิตประจำวัน ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมะก็คือความจริง ค่ะ ปฏิบัติไปเพื่อให้เขาไปเห็นความเป็นจริง ธรรมะคือความจริง ทำอย่างไรจะเห็นความเป็นจริงชัดแจ้ง เห็นจริงก็ด้วย ต้องกำจัดไอ้นี่ก่อนนะ ให้รู้มากเดี๋ยวมันปิดไว้ มันไม่ให้รู้หรอก ตั้งเกิดมา มันก็ปิดไว้ มันไม่ให้รู้ มันมีแต่ความหลอกลวง อยากได้นั่น อยากได้นี่ ให้โกรธคนนั้นเกลียดคนนี้
ท่าน ท่านหนึ่งถามว่าพุทโธพุทโธแปลว่าอะไรครับ
พุทโธก็หมายความว่าเอาสติมาผูกไว้กับพุทโธนั้นด้วยอุบายนะคะ ด้วยอุบายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บางดวงจิตเพิ่นก็ดูลมไม่ได้ กลับมาที่ลมไม่ได้ก็เอาผูกไว้ โอ้ จิตนี่น้อมถึงระลึกคุณพระพุทธเจ้านะ พุทโธ พุทโธระลึกถึงพระพุทธเจ้า ก็จิตดวงนั้นจะได้น้อม แล้วก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เอาสติมาผูกไว้กับพุทโธ พุทโธ พุทโธนั้นนะคะ นะคะ อุบายค่ะ อุบายเพื่อเอาสติผูกไว้กับคำบริกรรมนั้นนะคะ แม้สัมมาละหัง สัมมาละหังอะไรก็ได้ ยุบหนอพองหนออะไรก็ได้ เพื่อเอาคำบริกรรมนั้นมาผูกกับเอาสติกลับมารู้สึกตัวนะคะ นะ นี่แหละค่ะ ด้วยความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ฝากไว้ให้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นแบบนั้น แล้วแต่ดวงจิตดวงใดจะถูกกับจริต
ไม่ได้
บางดวงจิตก็ดูกายค่ะ
ไม่ได้บังคับ
ไม่ค่ะ แล้วแต่จริตดวงนั้นจะชอบ หรือว่าถูกกับจริต ถ้าพูด ถ้าทำไปแล้ว โอ้ มีความสงบค่ะ อ่า สงบใจ สงบกาย เบากาย เบาใจ ก็ทำไปนะคะ นี่แหละ
งั้นต่อแม่ชีใบไปไหนแล้วครับ
แม่ชีใบยังไม่มาค่ะ พักผ่อนอยู่นะคะ อยู่ที่กุฏนั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs> แม่ชีใบอายุมากแล้วก็เลย
เจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสิบสี่ละ มีแต่อายุจะถึงร้อยทั้งนั้น <laughs> บวกกันก็หลายร้อยแล้ว
สองร้อยกว่าแล้ว
แก่แล้ว
อาจารย์
ค่ะ
คนเหนือดวง
อืม
สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เขาเรียกว่าวิมุตติหรือเปล่าครับแม่
อันที่จริงแล้วทุกอย่างมีโดยธรรมชาติปกตินี่แหละค่ะแต่ อาจจะว่าวิมุตติก็ได้หรืออะไรก็ ว่ามันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติธรรมดา นะคะ แต่เราแต่ดวงจิตดวงนี้ไปยึดเอาถ้าไม่ยึดก็คือ ไม่มีอะไร วิมุตตินั่นแหละค่ะอันที่ ที่ทุกข์พอไปยึดเอา นั่นคือธรรมชาติอยู่แล้วมันเป็นธรรมดา เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ในโลกใบนี้ทุกข์หรือว่าอะไรอะไรต่างๆทุกอย่างเป็นเขาเป็นธรรมชาติของเขา เป็นธรรมดานะคะ
แทงที่ เล่าฝันให้แม่ฟังค่ะ
ค่ะเอาเลยเจงกี้
ฝันว่าตก เรือ แต่น้ำแห้งหายไปหมดแล้วค่ะ
อืม โอ้
เลยไม่เป็นอะไรค่ะ
อืมดีมาก
จำฝันได้แค่นี้ค่ะ
อ่ะก็ดีนะก็เป็นนิมิตที่ดีนะมีกำลังใจนะปฏิบัติต่อไป ปฏิบัติต่อไป เห็นมากขึ้นทั้งนิมิตทั้งอะไรล่ะจะเห็นมากขึ้นนะนี่คือแค่ให้เห็น ให้เห็นมันให้รู้มันว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่อย่าไปติดกับมันนะเรากลับมาที่ปัจจุบันนะให้กำลังใจในแคนกี้นะดีแล้วล่ะถ้าว่าเห็นว่าโอ๊ยตกเรือแล้วตกน้ำก็แต่ตกใจอันนี้ก็ยังดีนะถือว่ามีบุญแล้วล่ะนะ ตกไปแล้วน้ำแห้งนะนะไม่เป็นไรนะเคนกี้นะ ไม่เป็นไรค่ะนะเป็นกำลังใจให้ ทำต่อไปอันเก่านั่นละ ดูมันไปฝันอะไรนิมิตอะไรก็ดูมันไปต่อไปแม่นั่งสมาธิอยู่ก็จะมีนิมิตต่างๆให้เห็นก็ดูมันไป ผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปแม้แต่ความฝันก็ผ่านไป ความฝันนี่ก็จะผ่านไปนิมิตต่างๆก็จะผ่านไปไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ จนเข้านั่นแหละ จนได้กราบเข้าถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละนะ เดินไปเรื่อยๆเห็นอะไรก็เดินไปเรื่อย ผ่านไปนั่นคือทางผ่านนะ
คุณทองเอก ดอนทอง
ค่ะ
สาธุครับแม่
อืม
ขอบูชาพระธรรม
สาธุค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขความเจริญเบิกบานด้วยพระธรรมนะ
คนที่ถามว่าแม่ใบเท่าไหร่เนี่ยส่วนแม่เท่าไหร่แล้ว
แม่ก็หกสิบแปดแล้วค่ะ <laughs> แม่ก็จะเจ็ดสิบแล้วหกสิบแปดแม่แต๋วก็หกสิบเจ็ด แม่ใบก็เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้เจ็ดสิบห้า ค่ะเกือบสามร้อย
อาจารย์สี่สิบ สี่สิบเจ็ด
ทำต่อไปค่ะทำต่อไปนะคะกลับมารู้สึกตัวค่ะนะ
รอลูกไม่กี่ปี
ทำต่อไป อันเก่านั่นละกลับมาที่รู้สึกตัวก็วางละกลับมาที่ลมหายใจปุ๊บวางละนะวางตัวรู้นั่นละวางไอ้รู้มากหรือว่าดับไอ้รู้มากนี่ละไอ้เหตุแห่งทุกข์นี่ละ ทำกรรมฐานก็มีแก้กันระหว่างกลับมารู้สึกตัวไอ้นี่ดับเราลืมรู้สึกตัวมันไปอ่าก็มีสองขั้วระหว่างถ้าเราไม่กลับมารู้สึกตัวเราไม่ทำกรรมฐานปรุงแต่งทั้งวันเห็นอะไรมันก็ยึดมาอ่านี่แหละค่ะพอใจและไม่พอใจนั้นที่จริงไม่มีอะไรโลกนี้ไม่มีอะไรแต่ไอ้นี่ไปยึดเอาไอ้เหตุแห่งทุกข์นี่แหละไอ้จิตสังขารนี่แหละนะไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปยึดเอานะ เราจะทำจนกว่าไอ้สี่ตัวนี้อ่อนตัวลงทำงานไม่ได้ ตอนนี้ไอ้สี่ตัวนี้มาทำงานได้ ตาเห็นรูปปุ๊บเอามาละอ่าประสานกันละเอาเข้ามาข้างในแล้วก็ปรุงแต่งปรุงแต่งแล้วก็เกิดเวทนาเกิดพอใจและไม่พอใจไอ้เวทนานี่ก็ทำงานมันประสานกันไอ้สี่ตัวนี้ละ เราจะทำจนไอ้สี่ตัวนี้ดับไป ทำยังไงมันจะดับไปสติกลับมารู้สึกตัวแล้วก็สมาธิมันจิตสงบนะแล้วก็เกิดปัญญาก็จะเห็นทันมันรู้ทันมัน ที่ปฏิบัติธรรมทุกวันนี้คืออะไรสร้างกำลังสตินี่ก็ให้เห็นมัน ให้เห็นการปรุงแต่งของมันให้เห็นการทำงานของขันธ์ห้านี้ เห็นว่ากายกับใจคนละอันอ่าเห็นว่ามันทำงานอยู่ตลอดเวลา อจิตตสังขารนี่มันทำงานตลอดเวลานะไอไอเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้มันทำงานร่วมกันนี่มนุษย์เราธรรมดาที่ปฏิบัติอยู่มันจะหูได้ยินเสียงปุ๊บเอาเข้ามาละมันทำงานร่วมกันแล้วไอ้นี่ไอ้สี่ขันธ์นี่นะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็ขันธ์ห้าก็รูปนี่แหละค่ะรูปนี่ก็ขันธ์หนึ่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นห้าขันธ์นี่ห้าขันธ์เพราะรูปนี้อันนี้เราจะแยกเอาแค่นามอันนี้คือรูปนี่แหละค่ะนะคะ อืมมันทำงานเราจะทำจนมันไอ้นี่อ่อนตัวลงจนทำงานไม่ได้ ของท่านที่ท่านจบแล้วมันทำงานไม่ได้ มันนิ่งไป มันดับไปมันทำงานไม่ได้ท่านก็ไม่ทุกข์เพราะมันไม่ได้ประสานงานกันแล้ว อยากคิดถึงคิด อันนี้ไม่อยากคิดมันก็เอาอยู่อย่างนี้ตาเห็นรูปมันเอามาแล้วนี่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 มันทำงานกันนะมันก็ปฏิสมุปบาทนั่นแหละมันประสานงานกันอ่ามรณะอะไรนะมีหมดนั่นแหละ นะ เกิดเป็นอะไรภพชาติต่างๆก็ไอ้นี่แหละนี่นี่แหละ นะ ไอ้สี่ขันธ์นี่แหละไอ้ไอ้รูปไอ้ไอ้นามสี่อันนี่แหละเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละอันนี้คือรูป ทำไมบอกว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าเพราะว่ามีรูปด้วยบวกรูปเข้าไปรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่แม่นี่ไม่ได้บวกรูป บวกแค่ขันธ์อ่าบวกแค่นาม ไม่ได้เอารูป ถ้ารูปก็คือขันธ์ห้า
รูปนี้คือจับได้ต้องได้
รูปก็คือกายนี่แหละค่ะ
ค่ะ
นะมีธาตุสี่นี่แหละรูป นะนามคือจับต้องไม่ได้ไม่เห็น
ค่ะ
มันเป็นอารมณ์ มามันเป็นนามคืออารมณ์ นี่แหละ ไม่เห็นตัวไม่เห็นตน มันจะแสดงออกทางกาย มันอาศัยกายเป็นเครื่องอยู่ของมัน นะคะ ถ้าไม่มีกายมันก็อยู่ไม่ได้วิญญาณนี้ มันอาศัยกายอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างรูปกับนาม ถ้ารูปนี้ไม่มีนาม มันก็ตายอ่าเพราะว่าวิญญาณออกไปแล้ว นี่แหละค่ะรูปกับนามอาศัยซึ่งกันและกันนะคะนี่แหละ
มันก็ต้นไม้แตกสาขาด้วยแม่เนาะ
ใช่ แต่
ต้นขึ้นมาแล้วแตกกิ่งก้านสาขาหมด
จ้ะ
คือนาม
แต่ว่า เราจะทำจนมันหมด เราถึงหมดต้องกลับมาเกิด
คน
ตราบใดที่ยังล้างไม่หมดก็ต้องกลับมาเกิด
คนเหนือดวง
ค่ะ
สองคำถามลูกเข้าใจถูกแล้วครับ
อืม
สาธุครับแม่
โอ้ยสุดยอดมากนะสุดยอดมาก เขาถามอะไรไม่ได้ถามแม่เลย
ก็ถามแม่นั่นแหละ
แม่แรก
แม่ก็ตอบหมดแล้ว
บ่เหรอ <laughs> โอ้ยสุดยอดมากนะคะสุดยอดมาก
กล่าวไปแล้ว
ที่ว่าสิ่ง สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเขาเรียกว่า
อ๋อ
วิมุตติหรือเปล่าครับแม่
โอ้ โอ้โอ้โอ้เข้าใจเข้าใจเออเออ
แม่ก็ตอบแล้ว
ตอบได้เหรอคะอ๋อ ยอดมาก อันที่จริงมันก็วิมุตติอยู่แล้วล่ะ นะแต่ไอ้นี่มันวิมุตติด้วยเพราะมันยึดเอาอยู่เพราะยังกับยัดมันหมด
แล้วก็
เมื่อใดมันหมดตัวยึดมันก็วิมุตติล่ะค่ะอ่า ทุกวันนี้มันไม่วิมุตติเพราะมันอยู่กับสมมุติ มันติดกับสมมุตินั้นอยู่ มันยึดสมมุตินั้นไว้ มันก็เลยไม่วิมุตติเมื่อใดมันหลุดออกหมดเมื่อนั้นวิมุตติ ทุกอย่างก็ยังเป็นโลกธรรมดาอยู่เป็นปกติ นะเพราะไอ้ยึดไว้เนี่ยถึงเป็นไม่วิมุตติ ทุกดวงจิตติดติดสมมุติอยู่ ถ้าเราไม่ทำกรรมฐาน ก็อยู่กับสมมุตินี้เพราะไม่เห็นความเป็นจริงนี่แหละค่ะ ถ้าเรามีกำลังแล้วเห็นความเป็นจริงแล้ว
คุณ
ก็หลุดพ้นจากวิสมมุตินี้ไป
คุณพิสมัย
ค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
ที่ให้ธรรมเป็นทาน
อืม
สอน และเข้าใจง่าย
โอ้ยสุดยอดมากค่ะ สาธุนะคะขอให้เจริญเจริญค่ะ แม่ก็มาให้กำลังใจนั่นละ
คือมันไม่ซับซ้อนนะแม่
ค่ะ แม่ก็ไม่มีอะไร มาบอกญาติเรานะมาเพื่อเป็นกำลังใจว่าไม่ได้ยากขอให้ทำนะขอให้ทำทำแล้วทำยังไงอันเก่า ถ้าจิตดวงใดดูลมก็ดูลมกลับมาที่ลมกลับมาที่ลมไวมากเท่าไหร่นั่นแหละดับมันมากเท่านั้น
ยากเพราะลังเลอยู่
ถ้ายากเพราะไม่เข้าใจ ยากโอ้ยากเหลือเกินเนาะปฏิบัติธรรมนี้ฉันต้องไปที่วัดฉันต้องไปนั่งทำกรรมฐานแล้วฉันจะมีเวลาหรือฉันจะมีโอกาสหรือทำไมฉันถึงไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเนาะ นี่แหละ มันหลอกลวงอันนี้มันหลอกลวงให้น้อยอกน้อยใจว่าไม่ได้ไปวัดแล้วฉันน่ะคงไม่มีบุญวาสนา นี่แหละ ที่จริงมีบุญวาสนาตลอดเวลา แต่มันปิดไว้ มันไม่อยากให้ดวงจิตดวงใดสร้างบางทีฟังทำมันไม่ฟังไม่ใช่มันว่าฟังไปทำไมไม่ใช่ไม่ใช่ดีแล้วมันไม่ด่าด้วยนะ บางดวงจิตมันด่าด้วยนะมันโมโหมันไม่อยากฟัง มันไม่อยากให้ฟัง ค่ะ นี่แหละค่ะ
แม่น่ะสอนเข้าใจง่ายที่ว่า อ่า ลูกๆไม่ได้ถาม แต่ว่าแม่ตอบให้หมดแล้ว
ค่ะ <laughs>
คน
นี่แหละค่ะ
เหนือดวง
ค่ะ
พอไปยึด หรือมีชื่อ
อืม
จะกลายเป็นสมมติทันที
ใช่ เพราะเพราะดวงจิตดวงนี้ยึดอยู่กับสมมุติอยู่ เพราะตั้งแต่เราเกิดมาหลายภพหลายชาติเราก็อยู่ไปแบบนี้ เราคิดว่าเป็นธรรมดา เราคิดว่าเป็นแบบนี้ ที่จริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเราไม่เห็นความเป็นจริง เพราะไอ้กิเลสมานี่มันปิดไว้ เราต้องสร้างกำลังเราถึงจะเห็น สร้างกำลังสตินี้ขึ้นมา เสด็จพ่อของเราวางไว้แล้ว สัมมาสติ สัมมาสมาธิแล้วมีปัญญา ถึงจะเห็นมันนะ ต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดเท่านั้นถึงจะเห็นมัน ถึงจะรู้ทันเห็นทันมัน ถ้าเราไม่ทำตัวนี้ไม่เห็น สติคืออะไรกลับมารู้สึกตัว เอาสติมาตั้งที่ฐานกายนี้ นั่นคือทำกรรมฐาน เอาสติกลับมาที่ลม นั่นแหละตั้งฐานกายแล้ว เอาสติกลับมาที่พุทโธ พุทโธ พุทโธ เอาสติกลับมาที่ฐานกายแล้ว แค่นี้เอง ไม่ได้ยาก ขอให้ทำ ต่อไปทำบ่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าทำเล็กน้อยแล้วอยากเห็นผลอุ้ย อย่างนั้นเนี่ยทำไป เห็นผลเอง แค่กลับมาพุทโธ พุทโธ มีผลแล้ว กลับมาพุทโธ พุทโธ นั่นสร้างเหตุดีแล้ว พุทโธ พุทโธ สร้างเหตุดีแล้ว สร้างมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวกำลังสติสมาธิปัญญามากขึ้น แล้วก็จะเห็นผลเองนะละอุ้ยแมงไม้นะคะ นี่แหละค่ะ
แองกี้ เมื่อคืนนั่งสมาธิก็เห็นแสงแวบมา
อืม
แป๊บหนึ่งสว่างจ้า
เออ
แต่ยังเป็นดวงเล็กๆค่ะแม่
เออ นี่แหละทางผ่านนะ นั่นแหละจิตเฮงกี้เป็นสมาธิ เริ่มสงบมากขึ้นมากขึ้น สงบมากขึ้นเท่าไหร่มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งแต่แสงสว่างมากขึ้นนะเกกี้ นั่นคือพิสูจน์ได้ว่า ถ้านั่งแล้วโอ๊ยแสงเรามากอะไร อ่าแสงมากขึ้นมากขึ้น นั่นคือกำลังเรามากขึ้น เครื่องวัดของสมาธิ เครื่องวัดของจิตสงบมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้เขาเรื่องกำลังของสมาธินะ นะ เรื่องกำลังของธรรมคือ เรื่องธรรมะคือจิตเปลี่ยนไป จิตนี้เปลี่ยนไปคือธรรมะ เปลี่ยนไปคือพัฒนาขึ้น
เห็นความเป็นจริงมากขึ้น
เห็นความเป็นจริงมากขึ้น นั่นคือธรรมะ แต่ว่าเห็นแวบแวบวับวับเห็นแสงนั่งสงบ นี่คือสมาธิ นี่คือกำลังของสมาธิ แต่เราก็ต้องการสมาธิด้วย อ่า เราต้องการกำลังสมาธิด้วยนะแกงกี้ ถึงจะเข้าถึงวิปัสสนาได้ คือปัญญา ถูกต้อง ทำต่อไปนะ เดินหน้าละ นะ แกงกี้มีกำลังแล้วนะ แกงกี้ก็ส่งการบ้านทุกวันนะ แม่ก็อากาถูกต้องให้ทุกวันนะ เพราะว่าถูกต้องแล้วนี่ เพราะว่าเห็นว่าแป๊บแป๊บนั่นแหละเริ่มกำลังมากขึ้น เคนกี้ก็จะสงบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยตัวนี้นะ ต่อไปหูได้ยินเสียงก็ไม่ค่อยทุกข์นะ เพราะว่าเพื่อนมีกำลังแล้ว
แองกี้ไม่ลอกการบ้านละ
เคนกี้ไม่ลอกแล้วแต่ก่อนก็ลอกการบ้านเดี๋ยวนี้ไม่ลอกการบ้านเพื่อนละ <laughs> ทำข้อสอบเองได้แล้วนะแกงกี้ทุกวันนี้เนาะ ส่งการบ้านทุกวันเลย
ส่วนคนที่ลอกมาแม่ก็รู้นะ
ค่ะก็รู้ค่ะถ้าลอกมาก็รู้
ที่ลอกเนียน
แคนกี้ไม่ลอกเลยค่ะแต่ก่อนแคนกี้เอ๊ะยังไงตอบการบ้านก็ไม่ค่อยถูกเลยแต่ก่อนแคนกี้นี่เนาะ
ลอกลอกมาเนียนขนาดไหนก็รู้
ค่ะตอนนี้แคนกี้ ไม่ได้ลังเลละเรื่องข้อสอบ นะสุดยอดมาก
มันผุดขึ้นเองใช่ไหมแม่
ถ้าก็เพิ่นเห็นเองรู้เองก็ตอบก็ก็ ก็เห็นเองล่ะค่ะความเป็นจริงนั้น ค่ะ
สิริพร
ค่ะ
น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์แม่ชีแดงค่ะสาธุ
ค่ะสาธุค่ะขอให้มีความสุขนะคะขอให้เบิกบานด้วยพระธรรมค่ะแม่นุชมารับไหมคะ
มาเร็วแต่
นะคะขอให้เบิกบานด้วยพระธรรมนะคะ มีความสุขค่ะ สิริพรขอให้เจริญเจริญนะลูก มารับแล้วก็ไปถ้ามารับแล้วก็จะลงเลยนะคะอาจารย์
อืม
อ่ะก็ก็บอกญาติเราเลยว่าตอนนี้ว่าพระอ่ะเขามารับพระอาจารย์ก็ขอเอาแค่นี้เลยเนาะ นะคะญาติเราทั้งหลายพระอาจารย์กิจนิมนต์ไม่มีใครทำงานให้เดี๋ยวโจรมาเดี๋ยวโจรมาสิ้นเดือนนี้แหละนะ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ให้กำลังใจนะเพราะว่า พระอาจารย์ติดกิจนิมนต์คิดว่าเขาจะมารับเที่ยง เขามารับแล้วเอาแค่นี้นะคะเบิกบานด้วยพระธรรมนะทุกดวงจิตญาติเราทั้งหลายแม่รายงานตัวแล้วนะว่าเอาแค่นี้วันนี้เดี๋ยวคืนนี้ค่อยพบกันนะ นะรายงานตัวแล้ว เดี๋ยวคืนนี้พบกันขอทุกดวงจิตเบิกบานด้วยพระธรรมนะ อ่าเห็นไหมคะยังไงพูดมาน้อยนิดก็ยังดีกว่าไม่มาเนาะ
ค่ะ
อ่า
ดีกว่าเงียบไปแม่
<laughs> ดีกว่าเดี๋ยวกลัวไม่